ยาวไม่ถึง1นาทีแต่แซ่บจนขนลุก ตัวอย่างแรกนุ่น ฐิสาประชันหน้ากันสุดเดือดในละครเข็มซ่อนปลาย แค่ตัวอย่างซีนเดียวสั้นๆของละครเรื่องเข็มซ่อนปลายทางช่อง7ที่ปล่อยออกมาเตรียมลงจอในล็อตหน้า ก็ทำเอาแฟนๆต้องซูดปากกับฉากเดือดเชือดคารมกันของสองสาว นุ่น วรนุชและฐิสา วริฏฐิสา งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆเลือกทีมกันไม่ถูกเลยจ้าทางนี้เข็มซ่อนปลายนำแสดงโดยนุ่น วรนุช ฐิสา วริฏฐิสา บูมกิตก้อง ยูโรยศวรรณและก้าวจิรายุเล่าเรื่องราวของกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาว เข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจเนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหวแต่แล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติจนเธอมีชีวิตเสรีได้อย่างไรนี่กรรมที่มีต่อคำว่าความรักซึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆของนางเอกสาวสายดราม่านุ่น วรนุชที่กำลังฮอตสุดๆในละครกระเช้าสีดาและตอนนี้เตรียมกลับบ้านเก่าร่วมงานกับช่อง7อีกครั้งหลังเคยร่วมงานในละครเพลิงเสน่หาเมื่อปี 2562 ในละครรีเมคเข็มซ่อนปลายพร้อมปะทะนักแสดงสาวฐิสา วริฏฐิสากับบทบาทดราม่าเชือดเฉือนครั้งใหม่ที่ไม่อยากให้พลาดโดยค่าย Magic Eve Entertainment 2 ของผู้จัดเจี๊ยบโสภินภาครั้งนี้สาวนุ่นยังได้ประกบพระเอกรุ่นน้องบูมกิตก้องและยูโรยศวรรณที่พลิกบทบาทดราม่าแบบจัดเต็มแบบสุดขั้วนอกจากนี้ยังมีนักแสดงดาวรุ่งมากฝีมือมิลลี่อภิสรา นิวทิติภูมิ พลภูลพัฒน์ กุ๊กกิ๊กกชกรที่จะมาสาดความดราม่าไม่ยั้งในเรื่องนี้เข็มซ่อนปลายบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกศิลป์เคยถูกสร้างเมื่อปี 2539 นำแสดงโดยบิลลี่โอแกน ปริยนุชปราณประดับ นีโอเมธานี และแหม่มจินตลาสุขพันธ์เรื่องราวที่กล่าวถึงกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาวเข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจเนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหวแต่แล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติจนเธอมีชีวิตเสรีได้อย่างไรนี่กรรมที่มีต่อคำว่าความรักตอนนี้ใกล้จะได้ลงจอให้แฟนๆได้ดูกันแล้วซึ่งล่าสุดได้ปล่อยตัวอย่างแรกมาแบบสั้นๆทำเอาโซเชียลเดือดกันสุดๆที่เจอการประทะหน้าของนุ่น ฐิสา